ดวงรายเดือนตามปีนักษัตร ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนเกิดปีชวด การงาน การงานของคุณมีความเจริญรุ่งเรืองดี ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ปัญหาอุปสรรคจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น คุณกำลังจะมีหน้าที่การงานที่โดดเด่นขึ้น ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ดวงเรื่องการงานกำลังโดดเด่นดีมากค่ะ การเงิน คุณกำลังจะโชคดี มีโอกาสที่จะได้โชคลาภ หรือได้เงินมาแบบง่ายๆ ฟลุกๆ กิจการ ธุรกิจที่ทำอยู่ จะมีความเจริญรุ่งเรือง ได้รับผลกำไรที่ดี มีช่องทางของผลประโยชน์ รายได้ที่ดีขึ้น มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือส่งเสริม หากมีปัญหาทางด้านการเงิน คุณจะมีทางออกที่ดี จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเยียวยา ความรัก คุณจะได้โชคลาภจากเพศตรงข้าม ประสบความสำเร็จ มีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล ส่งเสริมให้ความรักของคุณและครอบครัวของคุณมีความเจริญรุ่งเรือง หากมีปัญหาในครอบครัว ก็สามารถปรับความเข้าใจกันได้ ในช่วงนี้คุณจะมีโชคจากผู้ใหญ่และเพศตรงข้าม ในเดือนนี้ การงาน การเงิน และความรักของคุณเจริญรุ่งเรืองดีมากค่ะ สุขภาพ คนปีชวด ให้ระวังจะมีปัญหาเกี่ยวกับตัวเองป่วย หรือผู้ใหญ่ผู้สูงอายุในบ้านเจ็บป่วยได้ค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีชวดในเดือนนี้ ให้ทำบุญบริจาคน้ำดื่ม น้ำปานะ ทำบุญเกี่ยวกับอุปกรณ์การศึกษา เช่น บริจาคสมุด ดินสอ ปากกา หรือทุนการศึกษาให้แก่เด็กผู้ยากไร้ คนเกิดปีฉลู ด้านการงาน จะมีการเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี มีผู้ใหญ่ช่วยผลักดันให้คุณได้รับความก้าวหน้า ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หุ้นส่วน หรือเจ้านาย ลูกน้อง จะช่วยแนะนำช่องทางของผลประโยชน์รายได้ให้คุณ การงานของคุณในตอนนี้จะมีความราบรื่น คล่องตัว และมีความสำเร็จที่ดีงามค่ะ การเงิน คุณจะมีโชคมีลาภ มีผลประโยชน์รายได้ที่ดีขึ้น หากมีปัญหาทางด้านการเงิน จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ ในช่วงนี้มีโอกาสที่จะมีโชค การทำธุรกิจหรือการลงทุนจะได้ผลประโยชน์รายได้ตอบแทนที่ดี มีกำไรมาก ความรัก คุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายไม่ดี เจ็บไข้ได้ป่วย มีเรื่องกระทบกระทั่งกับบุคคลในครอบครัวคนรัก เพราะปัญหาเก่าๆ เรื่องเดิมๆ หรืออารมณ์จะหงุดหงิดขุ่นเคืองได้ง่าย ในช่วงนี้ความรักต้องระวังค่ะ สุขภาพ คุณมีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเกิดเรื่องที่ไม่ดีขึ้นระหว่างตัวเองและคู่ครองคนรัก เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีฉลูในเดือนนี้ ให้ทำบุญค่าน้ำค่าไฟ ปล่อยปลา ให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ช่วยเหลือผู้ยากไร้ เป็นจิตอาสา ทำบุญเกี่ยวกับการเผยแพร่ศาสนา หนังสือธรรมะ หรือหนังสือสวดมนต์ค่ะ คนเกิดปีขาล การงาน คุณจะประสบความสำเร็จที่ดีในด้านการติดต่อ การเจรจาเซ็นสัญญาจะประสบความสำเร็จที่ดี โครงการที่ไม่คิดหวังไว้จะเป็นผลสำเร็จ มีเกณฑ์การเดินทางไกลไปต่างประเทศ มีโอกาสที่จะได้ซื้อบ้านหรือซื้อรถ อุปสรรคปัญหาจะหมดไป สามารถแก้ไขให้เรียบร้อยลงตัวได้เป็นอย่างดีค่ะ การเงิน ในช่วงนี้ให้ระวังจะมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้จ่ายสูง มีเรื่องให้หมดเปลือง บุตรหลานบริวารในครอบครัว มีเหตุจำเป็นต้องใช้จ่ายมาก ในช่วงนี้หากให้เงินใครยืมจะไม่ได้คืน ระวังจะถูกโกง ถูกหลอก เพราะความใจดี ใจอ่อน จึงทำให้ต้องเสียทรัพย์ การลงทุนมีความเสี่ยงสูง มีโอกาสจะขาดทุนได้ค่ะ ความรัก เป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณและคู่ครอง หากมีปัญหา มีความไม่เข้าใจกัน จะสามารถปรับความเข้าใจกันได้ในช่วงนี้ คุณมีโอกาสที่จะได้รับของขวัญ ของฝาก หรือมีโชคจากเพศตรงข้าม ดวงความรักถือว่าอยู่ในช่วงกำลังดวงดีค่ะ สุขภาพ สุขภาพของคุณยังแข็งแรงดี ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน หากมีปัญหาอาจจะเป็นหวัดหรือภูมิแพ้เล็กๆน้อยๆเท่านั้น เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนปีขาลในเดือนนี้ ให้ทำบุญเกี่ยวกับการสร้างถาวรวัตถุ โบสถ์ วิหาร ศาลาอเนกประสงค์ ทำบุญกับคนป่วย คนพิการ คนยากไร้อนาถา คนเกิดปีเถาะ การงาน การงานของคุณกำลังจะได้รับความสำเร็จ มีโชคแบบไม่คาดคิดคาดฝัน มีการเติบโต หรือได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต ได้เลื่อนตำแหน่ง ปัญหาหรืออุปสรรค ความขัดแย้งต่างๆ จะคลี่คลายได้ลงตัว การเงิน ในช่วงนี้ให้ระวังจะเกิดปัญหา มีเหตุที่จำเป็นต้องใช้จ่ายเงินเป็นจำนวนมาก สุขภาพร่างกาย เจ็บป่วย หรือยวดยานพาหนะเสียต้องซ่อม ระวังจะมีอุบัติเหตุ หรือถ้าหากทำธุรกรรมทางด้านการเงินกับใคร มีโอกาสเสี่ยงจะขาดทุน หรือเสียหายถูกโกงได้ ความรัก ความรักของคุณอยู่ในตำแหน่งที่ดี คุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่ จะได้รับของขวัญ ของฝาก หรือจะมีโชคจากเพศตรงข้าม หากมีปัญหาเกี่ยวกับความรัก คุณจะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดีค่ะ สุขภาพ ในช่วงนี้คุณต้องระวังว่ามีโอกาสจะเจ็บป่วย ถ้าหากตัวเองไม่ป่วย คู่ครองคนรักก็จะป่วยได้ค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนปีเถาะในเดือนนี้ บริจาคหนังสือสวดมนต์ หนังสือธรรมะเผยแพร่ศาสนา บริจาคข้าวสารอาหารแห้ง และยารักษาโรค คนเกิดปีมะโรง การงาน การงานของคุณจะมีปัญหาเพราะเพศตรงข้าม หรือหุ้นส่วนเกิดความขัดแย้ง ไม่ลงตัว เอกสารผิดพลาด หรือมีข้อทุจริตในหมู่คณะ ให้ระวังเรื่องถูกใส่ร้าย ใส่ความ มีเหตุที่เข้ามาทำให้เกิดการเสียหายในหน้าที่การงาน เพราะการเงิน การเป็นหนี้ และการพนันค่ะ การเงิน ในช่วงนี้มีเหตุจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินเป็นจำนวนมาก เกี่ยวกับบุตรหลาน บริวารรอบข้าง ให้ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองและลูกหลาน บริวารมีโอกาสจะเจ็บไข้ได้ป่วย มีเหตุเสียหาย หรือเกิดเรื่องร้อนเนื้อร้อนใจ จะเก็บเงินไม่อยู่ ดังนั้นจึงควรระวังจะเกิดปัญหาขาดสภาพคล่องได้ค่ะ ความรัก ความรักมีผลกระทบจากหน้าที่การงานและการเงิน จึงทำให้มีปัญหาในครอบครัว เพราะความเคร่งเครียด ความกดดันต่างๆ มีปัญหารุมเร้า ในช่วงนี้ต้องระวังจะทะเลาะกันได้บ่อย หรือมีปัญหาเกิดการแตกแยกกันขึ้น สุขภาพ มีโอกาสจะเจ็บป่วยสูง เพราะคุณพักผ่อนน้อย มีความเครียดและความกดดันสูง ให้ระวังรักษาสุขภาพด้านนี้ไว้ด้วยนะคะ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนปีมะโรงในเดือนนี้ ให้บริจาคอาหาร เครื่องใช้ อุปกรณ์ในครัวเรือน บริจาคน้ำดื่ม น้ำปานะ ทำบุญสร้างเสนาสนะ และถาวรวัตถุ คนเกิดปีมะเส็ง การงาน การงานจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี เพื่อนร่วมงานตลอดจนถึงเจ้านายผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือคุณ เป็นช่วงที่มีข่าวดีเกี่ยวกับหน้าที่การงาน ปัญหาอุปสรรคต่างๆ จะคลี่คลายได้เรียบร้อย ลงตัวมากขึ้น ให้ระวังเกี่ยวกับเอกสารการบัญชี หรือตัวเลขทางการเงิน เพราะมีโอกาสที่จะเสียหายได้ การเงิน ในช่วงนี้มีโอกาสที่จะหมดเปลืองไปกับรายจ่ายต่างๆมากมาย ต้องระวังจะถูกหลอกหรือถูกโกง ไม่ควรไว้ใจใคร หากทำเอกสารเกี่ยวกับการเงิน ให้ระวัง เพราะจะเกิดปัญหาได้รับความเสียหายได้ค่ะ ความรัก คุณจะได้รับความรัก ความดูแลเอาใจใส่จากคู่ครองคนรักดีขึ้น ปัญหาความขัดแย้งจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี จะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยให้คุณเกิดความเข้าใจกันและกันมากขึ้น สุขภาพ สุขภาพของคุณยังแข็งแรงดีอยู่ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บที่ร้ายแรงมาเบียดเบียนค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนปีมะเส็งในเดือนนี้ ทำบุญเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ หลอดไฟ เติมน้ำมันตะเกียง ปล่อยนกปล่อยปลา ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน Wow Story ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ